I love you mama.
เจจินขาเจจินบอกหน่อยสิว่าตอนนี้เราอยู่ไหน
ไม่รู้
ตอนนี้เราอยู่เอา ไกด์นำทัวร์ของเรา ภาษาอังกฤษได้นิดหน่อย ภาษาไทย ไม่ได้ภาษาจีนไม่ได้เลย เราก็ถึงสนามบินฮ่องกงอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วเรากำลังจะเดินทางกลับไปเที่ยวฮ่องกงอีกรอบหนึ่งโอเค พร้อมจะไปเที่ยวไหม
ป้าอุ้มขึ้นมา
แต่เดี๋ยวเราแยกกับทางผู้ปกครอง ทั้งหมดเลย แล้วเราไปเที่ยวกันเองอีก
I love you mama.
ไปแล้วไป บ๊ายบาย ใต้โต๊ะยัง
ยังค่ะ
โอเค
มันมีร้านขนมปังที่ลูกชอบอยู่แถวนี้ด้วย
ไม่กินเลย โอเค let's go นี่ก็คือเมนูของวาปา ของพี่ใส่ได้สาหร่ายมาแล้ว เฮ้ย โอ้โห ยังจะมาหยิบในจานฉันอีกนะไม่เป็นไรเลย ตอนนี้เราก็กลับมาอยู่ฮ่องกงอีกรอบหนึ่ง ไกด์นำทัวร์ของเรา ภาษาอังกฤษได้นิดหน่อย ภาษาไทย ไม่ได้ภาษาจีนไม่ได้เลย
เดี๋ยวเรากำลังจะไป
เอาเลย
เอาเล็ดนะคะ
รถไฟเรามาแล้ว มาแล้วใจมะ เจจินขาเจจินบอกหน่อยสิว่าตอนนี้เราอยู่ไหน
ไม่รู้
ตอนนี้เราอยู่เอาเลทนะครับ เรามาเอาเลทได้ประมาณ 5 นาที และตอนนี้ มีคนเกาะขาผมอยู่ครับ ไม่ไหวจะเดินแล้ว อยากกลับแล้ว อยากกลับไปนอนที่โรงแรมแล้ว ลุกขึ้น นี่เราเพิ่งถึงเอาเลทได้แค่ 5 นาทีเองนะลูก 5 นาทียังไม่ถึงเลย เราถึงปุ๊บเราจะกลับปั๊บเลย นี่ดูดิพี่ตั้นอยู่ในร้านพวกนี้ป่ะถ้าเกิดเจอพี่ตั้นขึ้นมานะ ถ้าหาว่าป้าโกหกมา ลาคุณผู้ชมเพียงเท่านี้ก่อนนี่เรามาเดิน outlet แล้ว outlet ใหญ่มากเลยครับ เราเดินไม่ถึง5 นาทีแล้วตอนนี้เรากำลังจะกลับแล้วบอกท่านผู้ชมสิ
อยากกลับ
อยากกลับ โอเค อารมณ์ไม่ดีละเรากำลังจะกลับแล้วใช่ไหมจ๋อย เอาแล้วเอาแล้ว เขาบอกว่าร้านนี้เด็ดครับ ใจกับแม่ออกมาแล้ว
ป้าขอกิน
อะไรนะ
จะดูหรือเปล่า
จะดูให้ดูจริงๆ
รูบิกรูบิกลูกอ่ะ
<laughs> ดูนาฬิกาหรือดูรูบิกเอาดีๆมันมีสองอันสองแบบ สองสีสีไหน
เอาส
ใส่เอาเปล่า
ี
กันอ่ะ
ใส่เอาเปล่า
ก็มันมีลูกเล็กกับลูกใหญ่
เอาไงเอาลูกใหญ่เอาลูกเล็ก
แล้วใส่เอาไหม
ไม่เอา
แล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าร้านที่เขาบอกว่าคุกกี้อร่อยที่สุดครับเป็นของฝากที่เขาจะนิยมเอากลับไปบ้านกัน แล้วตอนนี้ก็มีเด็กงี่เง่าหนึ่งอัตราครับ คุณต้องการอะไรจากผมครับคุณกันดนัย
อยากกลับโรงแรม
ก็เดี๋ยวกลับแล้วไงใจเย็นสิ แล้วมีเด็กโอ้โหอัจฉริยะกำลังนั่งเล่นรูบิกอยู่ครับ ฮึบฮึบหมุนใหญ่เลยครับ
เอาเล่นไม่เป็นหรอก
โอเค ร้านไหนที่อร่อยอร่อยที่ใจมานั่งกินใจต้องถ่ายรีวิวให้เขาดูด้วยเนี่ยว่าใจมากินอยู่ตรงนี้ตอนนี้มันย้ายขึ้นมาจากชั้นหนึ่งมาอยู่ชั้นสองนะครับทุกคน งี่เง่าแล้วครับงี่เง่าแล้วครับหนึ่งอัตราครับ นี่ก็เป็นวันสุดท้ายในฮ่องกงเอาดันขวดแล้วแยกแค่ขวดออกมา
พรุ่งนี้ยังไม่ไปโรงเรียนได้ไหม
ฮะ
พรุ่งนี้ยังไม่ไปโรงเรียนได้ไหมขอพักก่อนได้ไหม
อย่างนั้นเลยเหรอ
ขอ
วัดแชกงหมิน เรากำลังเดินทางไปวัดแชกงหมินใจเคยไปยัง เคยไปแล้ว หาทางออก B boy นะครับ ทางนู้นครับ exit ครับ AB ครับ โอเค หาทางออก B boy นะครับ หลังจากที่เรา เดินเลี้ยวซ้ายออกมาจากทางออก B นะครับ เราก็เดินเลาะมาเรื่อยๆ เราก็เจอวัดเรียบร้อยแล้ว แล้วเรากำลังเดินเลาะด้านข้างไปหลบแดด ใครที่มาช่วงหน้าร้อนอย่าลืมพกร่มมาด้วยนะครับ จริงๆเรามีร่มแล้วแต่เรา เก็บร่มลงกระเป๋าไปเรียบร้อยแล้ว
หิวข้าว
หิวข้าวไม่กินข้าวมา
หิวข้าว
อันนี้อะไรเท่าไหร่เนี่ย
70
70
ชุดละ70
ชุดละ70 75 35ชุดละ350อ่ะป่ะ <laughs> เมื่อก่อน38 US ฮ่องกง ตอนนี้เป็น70แล้ว เกือบ400เท่ากับว่าอันนี้เกือบ 2,000 นะ อันเนี้ย 2,000 บาทนะ ขั้นตอนที่1ที่เรามาถึง ไป ให้เขาจุดธูปก่อน อันนี้ไปปักที่ไหนถามเขาดิ
อันนี้ปักตรงนี้หมดค่ะ เขาจะให้แค่ถือเข้าไปข้างใน3 ดอกเอง
อ๋อ โอเค งั้นธูปก็ปักหมดเลย
เมื่อกี้พี่ปักธูปนี้ยัง
ปักแล้วครับ
โอเคธูปที่เหลือ ที่เหลือปักตรงนี้เอาถือ3 ดอกไปไหว้องค์พ่อด้านในแค่นั้นเอง
อ๋อโอเค โอเค
ไม่งั้น3 ดอก
อ่ะ งั้นก็ให้ลูก3ดอก หลังจากที่เราปักธูปทั้งหมดหมดแล้ว เราก็ธูปเนี่ยมาปักด้านใน3ดอกนะครับ
องค์ที่เราอยู่ด้านนอก ครั้งเดียวค่ะ
ได้ อืม
โอ้ย
จริงๆจริงๆเราไม่ได้มากับทัวร์เขานะ ตอนนี้เรากำลังมาแฝงตัวเพราะเรามากับทัวร์เขาแล้วเราก็ไปกับทัวร์เขา หลังจากที่เราขอพรเสร็จแล้วเราก็เอาอันเนี้ยมาวางพื้นไว้ โอเคเป็นอันว่าเสร็จพิธี
เราก็ไหว้พระตอนเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเรากำลังจะตอน6 โมงเย็นเดี๋ยวเราจะไปที่สนามบิน
เพื่อเดินทางกลับเหรอครับ
ครับกลับเมืองไทยแล้วเราก็
แล้ววันนี้ใจมาขอพรอะไรได้มั่งไหมอ่ะขอให้
ขอให้ได้เกรดสี่
โอเค ขอให้ใจมีสุขภาพแข็งแรงด้วยนะ
เกรดสี่ตลอดชีวิต อ๋อ
โอเคโอเค โอเคขอบคุณทุกคนมากครับขอจบรายงานเพียงเท่านี้
เอาอะเอ้ยยังไม่จบครับ
ยังไม่จบไม่จบเดี๋ยวต้องไปสนามบิน
เดี๋ยวกลับไปกินปิ้งย่างครับ
โอเค
ถ้าเราเดียวดูดีๆแล้วเราจะซอมบี้จะทำยังไงอะ
เดี๋ยวเราจะลงละ ขึ้นปั๊บลงปุ๊บ กลับมาจากไหว้พระเสร็จทริปนี้จริงๆเราจะไปนอนปิงแต่เราไม่ได้ไปนอนปิงตรงเอาเลท เรากำลังจะเดินทางกลับแต่เรามาแวะร้านนี้ก่อนยังมีเวลาเหลือไม่รู้จะตกไฟหรือเปล่า พี่ใจกับน้องยูจินกำลังจะเดินทางกลับแล้วทริปนี้เป็นไงบ้างครับช่วยสรุปให้หน่อยมันไหม
ครับปวดขาครับ
เหนื่อยเหรอทริปนี้เหนื่อยปะ เหนื่อยเหรอแม่บอก quiet ละ quiet โอเคงั้นไปเดี๋ยวไปเจอกันที่สนามบินอีกสักรอบหนึ่งครับ ตอนนี้เราก็ถึงสนามบินกันแล้วนะครับ เราจะเดินทางกลับแล้วพี่ใจ
และก็มาพบเจอกับเด็กดื้อนะครับ
ระวังโทรศัพท์ นี่นะ เราก็ไม่คิดว่ามันจะลำเล็กเท่านี้
ตอนนี้นะคะ เราก็เดินทางมาส่งทางแล้วครับ
ถึงสนามบินสุวรรณภูมิเรียบร้อยแล้ว เรา
กำลังรอ
จบทริป จีนฮ่องกง
ครับ
เอ้ยฮ่องกงจีนฮ่องกงเพียงเท่านี้
ครับ
แล้วเจอกันคลิปใหม่ประเทศอะไร
ประเทศ
เกาหลี
เกาหลีค่ะ
โอเคเราจะมีไปแข่งที่เกาหลีต่ออีกรอบหนึ่ง
สวัส
สวัสดีครับจบคลิปเพียงเท่านี้ เอ้ย บ๊ายบายหน่อยจริงๆบ๊ายบายรอบสุดท้าย บ๊ายบายแล้วพบกันนะคะทำอะไรที เอาจริง
ถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องJAIJAI YUJIN Family ด้วยนะครับ สวัสดีครับ